การสักลงของทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ไม่น่าไปสักเลย พอสักปุ๊บจากร้านที่ขายดี ตอนเนี้ยเปลี่ยนเลย
ดวงคนมันเปลี่ยนกันไม่ได้ เอกไม่ได้เป็นลูกศิษย์ลูกหาและไม่รู้จัก คนเชื่อก็เยอะ คนไม่เชื่อก็มี
โอเค วันนี้กลับมาอยู่กับชีเปิดชีเห็นชีเล่านะคะ มันเหมือนกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการสักลงของเพื่อแบบทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ธุรกิจเราดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยเลยมีคำถามเกิดขึ้นค่ะว่าการทำแบบเนี้ยมันสามารถเปลี่ยนดวงคนได้จริงๆไหม
ใช้คำว่าเปลี่ยนดวงเหรอ
อ๋อเปลี่ยนดวงเลยอย่างเช่นสมมุติว่าธุรกิจเราจากที่แบบคนไม่ค่อยเห็นร้านเราหรือพอไปสักมาปุ๊บจะทำให้ขายดีขึ้นมีลูกค้าเยอะขึ้นทำให้เราชีวิตดีขึ้นอะไรแบบนี้
อืม ถ้าพูดในมุมที่เรียกว่าเปลี่ยนดวงมันอาจจะไม่ใช้คำนั้นดีกว่าแต่ว่าใช้คำว่าเสริมสิ่งที่ทำอยู่ให้ดีขึ้น
อืม อ่า
เออ เพราะว่าดวงคนมันเปลี่ยนกันไม่ได้
อืม
แต่อุปสรรคและปัญหามันสามารถหายไปได้
อืม
เออ เพราะฉะนั้นเมื่ออุปสรรคหายไปความราบรื่นก็เกิดขึ้น มันก็โฟลว์ขึ้นทั้งงานและเงิน
อืม
อืม
งั้นแสดงว่าจริงๆแล้วการสักหรือว่าการทำอะไรเงี้ยสามารถเสริมได้จริง
ถามว่าเสริมได้จริงๆ เรื่องการสักอักขระยันต์เนี่ยนะ
ๆอืม
มันเป็นเรื่องของความศรัทธา
อืม
ความเชื่อ เราเริ่มง่ายๆว่าเวลาที่เราจะไปรับของดีสิ่งหนึ่งเนี่ย
อืม
เราจะต้องมีความศรัทธาและเชื่อในบุคคลคนนั้นก่อน ถูกต้องไหม
อืม อ่ะใช่
เออ
เพราะเราถึงจะเลือกไปที่นี่ทำไมเราถึงเลือกไปตรงนี้ตรงนี้อาจารย์คนนี้คนนั้นอ่า
ใช่ ถูกต้อง ความเชื่อและความศรัทธามาเป็นอันดับแรก
อืม
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าการที่ไปตามกระแสเห็นเขาว่าดีก็ไปอย่างเงี้ย เราต้องถามก่อนว่าเราไปเพราะว่าเราอยากได้อย่างที่
คนอื่นเขาได้
คนอื่นได้
อืม
แล้วเราเชื่อในในสิ่งนี้จริงๆหรือเปล่า
อืม
คือสิ่งเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องในพุทธศาสนา แต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าบ้านเมืองเราอะกำเนิดขึ้นมาจากการนับถือผี
อืม
แล้วก็มาเป็นพราหมณ์ แล้วก็มาเป็นพุทธ
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถแยกออกกันได้อย่างชัดเจนว่าจะไปศาสนาไหน เพราะว่ามันมีการแบบผสมผสาน
อืม
เปลี่ยนผันมาตามกาลเวลา แล้วก็เรื่องอักขระยันต์เนี่ยเท่าที่จำได้นะ น่าจะเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยสุโขทัย แล้วเมื่อก่อนเนี่ยเรื่องการสักอักขระพวกนี้จะเป็นเรื่องของป้องกันภัยป้องกันตัวแคล้วคลาด เรื่องนักรบสมัยโบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมกำลังจะบอกเลยว่าที่เขาไปรบกันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วถามว่าเมื่อก่อนน่ะ
อืม
คนที่เขาไปออกรบอ่ะ เขาต้องมีความศรัทธาในอาจารย์ของเขาอยู่แล้วที่จะมาลงคาถาอาคมให้เขา
อืม
และเขามีความมุ่งมั่นว่าเขาจะรบอย่างชนะ ใครก็ทำอะไรกูไม่ได้
อืมจิตใจมันแน่วแน่เนาะ
ใช่ มันเป็นศรัทธาตั้งแต่ศรัทธาในตัวเอง
อืม
แต่กูจะเอาของเนี้ยไปคุ้มกันตัวเพิ่ม มันบวกแรงศรัทธาขึ้นมาอีก
อืม
จากอักขระศาสตร์จากครู
แล้วเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติด้วยไหม อย่างเช่นแบบว่า
ถูกต้อง
ถือศีลอะไรต่างๆ
คือ คือต้องบอกว่าเมื่อ เมื่อเราศรัทธาในสิ่งไหนอะ เราก็ต้องดูว่าสิ่งที่เรารับมาเราจะต้องปฏิบัติต่อสิ่งนั้นยังไง อย่างเช่น
อืม
สมมุติว่าวันนี้แอมมีคนบอกว่ากล้องยี่ห้อนี้ดี แต่แอมใช้ไม่เป็น
อืม
แอมจะได้ประสิทธิภาพจากกล้องตัวนั้นหรือเปล่า
อืม
กดถ่ายได้หมดกล้องอะ แต่ความวิเศษของกล้องนั้นอะมันจะมีตัวบางอย่างที่เป็นลูกเล่นหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ศึกษาไม่ดูใช้งานมันไม่เป็นก็จบ มันก็เหมือนกล้องทั่วไป
อืม อืม
ฟังก์ชันนั้นก็ไม่ถูกใช้
อืม
เพราะฉะนั้นมันต้องมีความเข้าใจใน ในสิ่งสิ่งนั้นก่อนที่เราต้องการมา
อืม แล้วก็ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องด้วยตามสิ่งที่เขามีมา
ใช่มันมีเรื่องข้อปฏิบัติ
อืม
ข้อกำหนดความหมายจริงๆ ถ้าเราไม่รู้เราถามได้ เอกเชื่อว่าไม่มีครูบาอาจารย์ท่านไหนหรอกที่มีคนมาถามแล้วด้วยความอยากรู้นะ ไม่ใช่ถามด้วยคำสบประมาท
อืม ไม่ได้ท้าทายอะอะ
เออ ตอบหมดแหละ บอกหมดแหละ ถ้ามันเป็นสิ่งดีเขาก็บอกเพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่ลูกศิษย์ลูกหา
อืม
แล้วมันมีอีกคำหนึ่งที่คนมักจะพูดติดปากว่าบุญไม่ถึง
อืม อืม
ไม่ได้หมายความว่าคนนั้นไม่มีบุญ แต่บุญไม่ถึงบุคคลคนนั้น
อืม
การเข้าถึงกันมันคือความเข้าใจกัน
อืม
มันเหมือนการที่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วเราเข้าใจกัน เขาเรียกว่าบุญสัมพันธ์กันแบบเนี้ย
อือ ๆ
แต่การที่เราไปรับอะไรสิ่งนี้จากอาจารย์ท่านหนึ่ง แล้วมันแบบมันไม่ถึงกันน่ะ ไม่มีความเข้าใจ ไม่มีความรู้เห็นรู้แจ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาได้มาแล้วมันไม่ดี แต่บางคนว่าดี ถามว่าระหว่างทางบุคคลคนนั้น นอกจากสักแล้ว เขาทำอย่างอื่นไหม
อืม
เขาสวดมนต์ปฏิบัติไหม
อืม
การที่เขาเดินเข้าไปหาอาจารย์ท่านหนึ่ง แล้วหวังว่าอยากจะรวย สิ่งที่เขากลับมา แล้วเขาปฏิบัติต่อตัวเอง เขาทำอะไรบ้าง
อืม
แล้วข้อกำหนดในการสักยันต์อย่างน้อยๆ ศีลห้าต้องถือให้ได้
อืม
พูดปดไหม โกหกไหม เพราะการค้ายังไงก็ต้องใช้การเจรจาเป็นหลัก ผิดศีลผิดลูกผิดเมีย ทำใครคนอื่นเดือดร้อนหรือว่าเขาอาจจะไม่ผิดเลย แต่ความกระตือรือร้นในการใช้ชีวิตอะในการค้าขายทำธุรกิจเขาก็ไม่ได้ทำให้ตัวเองดีขึ้นด้วย หรือว่าข้อปฏิบัติในการสวดมนต์
อืม
คือเอกเชื่อว่ามันไม่มีอาจารย์ท่านไหนหรอกที่ไปแล้วเขียนเขียนแล้วก็ไป โดยที่แบบ
อืม ไม่รู้เงื่อนไขไม่มี
ที่ที่ไม่ที่
อืม
ที่ไม่ใช่แบบฟรีๆนะ ที่แบบเสียเงินให้ค่าค่าครูไปอะไรอย่างเงี้ย
อือๆ
ต้องมีอยู่แล้วว่าจะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้าง
อืม
แต่เขาได้ทำอย่างเคร่งครัดจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าอันดับแรก การสักยันต์คาถาอาคมวัตถุมงคลต่างๆเขาจะมีบทบูชาบทสวดต่อ เอ่อวัตถุมงคลชิ้นนั้นของชิ้นนั้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างอักขระยันต์เนี่ยเขาก็มีความหมายตามอักขระมันก็จะมีความหมายในสิ่งสิ่งนั้นอยู่การสวดก็เรียกว่าเป็นการเสริมพุทธคุณ
อือๆ อืม
เสริมอะไรในในสิ่งนั้นไปแล้วเขาได้ทำหรือเปล่าเขาได้เชื่อมโยงความเชื่อความศรัทธากับสิ่งสิ่งนั้นที่ได้รับมาหรือเปล่า
อืม ทีนี้ในส่วนของเคสของคนที่เราเหมือนแบบเจอเขาแชร์ ๆ กันมาเนาะ บอกว่าไม่น่าไปสักเลย พอสักปุ๊บ จากร้านที่ขายดี หรือจากธุรกิจที่ดี ตอนเนี้ยเปลี่ยนเลย
ยกตัวอย่างอย่างของเพื่อนแอมอย่างเงี้ยไม่ได้ไปสัก
อืม
แต่อยู่ดีๆธุรกิจก็เงียบ
อา ใช่
อ่ะถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ใช้ชีวิตอยู่ดีๆทำไมธุรกิจเงียบแต่อันนี้เราคุยกันหลังบ้านแล้วว่ามันเกิดจากเหตุอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ปัจจัยแวดล้อมที่ไม่สามารถ control ได้นะคะ
ใช่เพราะฉะนั้นเออเราพบเจอคนที่เขามีเคสที่แบบมีปัญหาเรื่องธุรกิจอยู่ดีๆพลิกซ้ายกับขวาขวากับซ้ายมาเยอะแยะซึ่งมันอาจจะไม่ใช่สิ่งนั้นก็ได้
อืม อืม อืม
แต่ว่ามันอาจจะจับต้นชนปลายไม่ถูกหรือจริงๆแล้วในดวงชะตาเขาที่เราอ่านดาวแล้วมันมีการที่ดาวมันเคลื่อนไปแต่ละรอบแต่ละรอบอย่างเงี้ย
อืม
จังหวะมันเป็นจังหวะนั้นพอดีหรือเปล่าที่ดาวบาปเคราะห์เข้ามาให้โทษแก่ดวง
อืม อืม
คือต้องบอกว่าชีวิตมนุษย์อะปัจจัยแวดล้อมมันเยอะมาก
อืม
เพราะฉะนั้นการผิดพลาดอะไรอย่างหนึ่งเราอย่าเพิ่งรีบโทษจะผิดจริงผิดไม่จริงเราไม่รู้
อืม
เอกไม่ได้เป็นลูกศิษย์ลูกหาและไม่รู้จักคนที่มาเป็นอาจารย์ได้ระดับเนี้ยลูกศิษย์เขาก็เยอะคนเชื่อก็เยอะคนไม่เชื่อก็มีแต่มันเป็นเรื่องปัจเจกบุคคลในเรื่องของความเชื่อและความศรัทธาเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบตัดสิน
อืม อืม
อืม
อาจจะเป็นที่ดวงเรา ณ ตอนนั้นก็ได้ ดันอยู่ในจังหวะที่เราเพิ่งไป ไปทำอันนี้มา เราคาดหวังกับสิ่งนี้เยอะ เลื่อนมาหรืออะไรเงี้ยอืมอืม
คือมันมันมันตอบยากเพราะเขาเขาเขานำเสนอแค่แค่ด้านเดียวเรื่องเดียวที่เขากระทำมาแต่ระหว่างทางเราไม่รู้
ด้านเดียวอืม อืม อืม
ว่าเขาเจอประสบพบเจออะไรมาบ้าง
อืม หรือว่าอยู่ดี
อืม
ๆ เราอาจจะบังเอิญไปทำอะไรผิดก็ได้
หรืออาจจะเป็นจังหวะอย่างที่เอกบอกเรื่องดาวพอดีที่แบบเขาก็ไม่รู้มันมันมันพูดยากมากและเรื่องนี้มันเป็นเรื่องความเชื่อความศรัทธา
อืม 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 อืม
มันเป็นอะไรที่พิสูจน์กันไม่ได้
อืม
เออมันเป็นเรื่องของบุคคลการที่จะเข้าไปวิเคราะห์วิจารณ์ก็ต้องคิด
หลายรอบเนาะ รอบด้านนิดหนึ่งอืม
เออเพราะว่าเราจะไปบอกว่าเอ้ยเนี่ยเราทำมาไม่ดีอุ้ยแต่คนทำดีเขาก็มีเยอะ
อืม
เอาเราแล้วมัน
แล้วเราจะเอาวัดจากอะไร
พูดง่ายๆว่าถ้าสมมุติว่าคนที่เขาศรัทธา
อืม อืม
พอเขาไปทำแล้วชีวิตเขาไม่ดีเขาจะไม่โทษสิ่งนี้
อา ใช่
คนที่ทำมาแล้วไม่ดีเขาจะไม่บอกว่าเอ้ยกูว่าไม่ใช่เพราะอาจารย์หรอก
อืม
กูว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาด
ใช่ เพราะว่าเราศรัทธาเนาะ
แต่เนี่ยถ้าถ้าเกิดในลักษณะแบบเนี้ยเอกมองว่า ความเชื่อตั้งแต่แรกเริ่มอาจจะน้อยมากๆอืม
อืม เห็นว่าดีก็เลยทำตามกัน
ใช่
สมมุติว่าถ้าเราศรัทธาอยู่ดีๆแล้วอยู่ดีๆวันนึงเราเกิดความสงสัยขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วทำไปแล้วมันเท่ากับว่าเราไม่ศรัทธาไหม
แสดงว่าเชื่อแบบผิด แล้วเราไปหลงทำ
อืม
แล้วอยู่ดีๆก็เอ๊ะ
ใช่
ก่อนเริ่มความศรัทธาทุกอย่างอ่ะ มันต้องใช้ปัญญาเข้ามาประกอบ แล้วมันจะเกิดความรู้แจ้ง แล้วพอเรารู้แจ้งเราจะไม่เกิดข้อสงสัยใดๆแล้ว ฉะนั้นทุกๆการเริ่มต้นไม่ว่าจะรับอะไรเข้ามาก็แล้วแต่ ให้รู้แท้ก่อน รู้แน่ก่อน
อืม
แล้วพอทำมาเวลาผ่านไป เรารู้แท้แน่แล้ว เราจะไม่เกิดข้อสงสัยใดๆเลย
อืมหาความรู้กับสิ่งนั้นที่เรากำลังจะไปทำก่อน
เรื่องพวกนี้ไม่ต้องรีบ มันไม่ใช่เรื่องกระแสนิยมที่แบบว่าอุ๊ยรีบไปช่วงนี้กำลังเป็นกระแส
อืม
ความเชื่อความศรัทธาอยู่กับเราไปจนตาย จะเริ่มจะเข้าไปหาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เอาให้เรารู้สึกนิ่งในสิ่งนั้นเข้าใจแน่ๆว่าสิ่งนั้นคืออะไร
อืม
เข้าไปเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
ไม่มีคำว่าสาย
ก่อนที่จะทำอะไรทุกอย่างอย่าลืมศึกษาก่อนนะคะแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นหลักที่สุดก็คือตัวเราเองนะคะใครทำธุรกิจก็ลงมือทำให้เต็มที่ก่อนนะคะการที่จะมีสิ่งที่เราศรัทธาเข้ามาเสริมในชีวิตทำให้เราอ่ะมีความมั่นใจขึ้นทำให้มันดีขึ้นอันนี้ก็ขอให้เป็นอีกเรื่องนึง
อืม เรียกว่ามีของพวกนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้เราก็พอ พอเราแบบทำอะไรที่มันเต็มที่แล้วอะเราเราได้รับกำลังใจเพิ่มเนาะ
อืม
มันจะเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันใช่ใช่ใช่
แรงผลักเนาะอืม ก็ถือว่าวันนี้ครบเรียบร้อยนะสำหรับประเด็นนี้นะคะในรายการชีเปิดชีเห็นชีเล่าของเราฝากติดตามในเทปต่อๆไปด้วยนะคะมีเรื่องอะไรที่สงสัยหรือว่ามีข้อข้องใจอะไรก็ฝากคอมเมนต์สอบถามกันมาได้นะคะเดี๋ยวเราจะมาตอบในรายการหรืออาจจะตอบในคอมเมนต์นั้นได้เลยนะคะในส่วนการติดต่อดูดวงดูได้ที่ Facebook คุณเป็นเอกอรัญญปานนะคะเจอกันใหม่เทปหน้าค่ะ